คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
อากาศสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กับจิ้งจกจ๋านะเหมือนเดิมนะจิ้งจกจ๋าพาปั่นนะ อยู่กันที่แปะนอนนะวันนี้ของค่าย PG เหมือนเดิมเคยเล่นกันแล้วล่ะทุกคน เคยเล่นกันอยู่แล้วล่ะสายปั่นเขารู้กันนะ แปะ ช่วงใกล้ๆตรุษจีนนี้นะถ้ารู้กันนะว่าต้องแปะนะ มา แล้วก็ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะเพื่อน ตรุษจีนเนี่ยของ GG789 เขามี โปรโมชั่นนะเพื่อนแจกอั่งเปาอะไรก็ลองเข้าไปดูนะเพื่อน GG789 นะ มาวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิค หวดแปะอีกทีนึง มา ดูกันว่าเราจะ เข้าเท่าไหร่นะวันนี้นะ นี่นะ ดู 2118นะเศษปล่อยมัน2118ภายในเวลาไม่เท่าไหร่นะเพื่อนเราวันนี้เราจะได้เงินไม่กี่นาทีหรอกนะ เราจะรีบไปกันนะ ทุกๆ1นาทีนะเพื่อนเราจะเพิ่มเบ็ดกันนะทุกๆ1นาทีนะ มา ผมไม่รู้นะว่าใครเขาเล่นกันไงนะผมเล่นงี้นะ scatter ลงไหม bet 10 บาท scatter มาไหม มาไหมมีนะแถวนี้มี scatter นะผมเห็นแวบๆนะอ้าวยังไงหัวเลข8ไม่เห็นเลยแถวนี้เหงาเลยอย่างนี้ก็เหงาเลยดิครับ มาลูกไหลมาแปะ bet กันเรื่อยๆนะ bet กันไปเรื่อยๆนะ มา และทุกๆ1นาทีเราจะเพิ่ม bet ลด bet กันนะเพื่อนนะ มาครับ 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 มาครับเราเพิ่มไปตอน25นะเพื่อนนะ มาครับ มาครับ มาครับและ26แล้วครับ26แล้วครับ จังหวะนี้26ครับเพิ่มไปอีก10 บาทนะเพื่อนนะ มาแล้ววาย มาแล้ววายเป็นไงเพื่อน ได้ผลไหมล่ะได้ผลไหมล่ะ ได้ผลไหมล่ะ ได้ผลไหมล่ะ ก็ไม่ได้นิ่งอ่ะเพื่อนก็ไม่ได้นิ่งอ่ะครับ ก็ไม่ได้นิ่งอ่ะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะก็ไม่ได้นิ่งนะเพื่อนนะก็ไม่ได้นิ่งนะก็ไม่ได้นิ่งนะลองไปใช้กันดูนะ มานาทีที่27เราเพิ่มมาตันเลยไหมเราคิดว่าเราตันตรงไหนอะ40 bet 40ใช่ไหม มา ผมว่าผมจะตัน bet 50นะแล้วกลับมาซื้อ future ที่40นะ มา ทุกๆ1นาทีนะอย่าลืมนะเพื่อนนะ มาครับมาครับ มาครับมาครับทุกๆ1นาทีนะครับ มาครับ มาครับ มาไหมล่ะจะมาไหมล่ะไอ้หนู ไอ้หนูจะมาไหมลูก มาเถอะนะ อย่าพี่รอเลยนะมาเถอะนะลูกนะ มาเถอะนะ จังหวะนี้ ก็ไม่ได้นิ่งนะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้นิ่งนะ27 28ปุ๊บ28ปุ๊บเราซื้อเลย28ปุ๊บเราซื้อเลย ปั่นเอาลุ้นมาก่อนนะปั่นเอาลุ้นมาก่อนนะเพื่อนนะ ปั่นเอาลุ้นนะไม่ได้นิ่งนะเนี่ยไม่ได้นิ่งนะเนี่ยมาครับมาครับน้อนๆมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับน้อนๆมาครับเบ็ด40ไว้ไปที่ 2,000 นะเพื่อนนะ มาครับ มาครับ ไปครับ ไม่ต้องกดอะไรยุ่งยากนะกำขี้เดี๋ยวกำตดนะกำไว้ก่อนนะเพื่อนนะ แล้วแต่นะเราจะไป เอาสปรินอะไรก็แล้วแต่เรา คิดว่าเข้าก็หวดเอานะเพื่อนนะ มาแล้วครับ160 บาทมาแล้วครับเพื่อนๆ ก็มานะก็มานะก็มาอยู่นะ แล้วเงียบเลยจังหวะนี้ยังไงลูกมาลูก มาลูก ไหลมาลูก และวายแตกมาด้วยนะ และวายแตกมาด้วยนะ มาครับ400 บาทมา ไม่กำไรก็เท่าทุนเหรอวะตอนนี้นะ มาไม่กำไรก็เท่าทุนเหรอวะ 1,900 ครับเพื่อน มาครับมาครับ มาครับอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดอะไรให้วุ่นวาย หวดไป หวดไปเพื่อนหวดไปเพื่อนแอบกำไรแล้วนะเพื่อนนะเข้ากำไรแล้วนะเพื่อน มาครับมาครับเพื่อน มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ 3,500 บาทครับแปะนอนแจกมานะก่อนตรุษจีนนะเอาไปใช้จ่ายกันนะเพื่อนนะ ก็เอาไปใช้จ่ายกันไปดิเพื่อนและยังไม่จบด้วยนี่หว่า นึกว่าจบแล้วนะ อ้าวแล้วยังไม่จบครับแล้วยังมีออกมาให้อีกครับ ยังไงโอ้โหให้มาอีก90 กว่าบาทนะแปะนะ 4,200 นะเพื่อน ซื้อไป 2,000 หรือเปล่าได้มา 2,000 แต่เราเสียไปก่อนหน้านี้แล้วหน่อยนึงนะที่เราไปปั่นเล่นๆกันนะ เราจะมาดูกันนะ2118ใช่ไหมที่เรา ไอ้นี่กันนะเพื่อนนะ ที่เราเข้ามากันนะ2118นะมา ประมาณนี้เพื่อนลองเอาไปทำกันดูนะฝากไว้ด้วยนะก็ GG789 นะถ้าไม่รู้จะไปเล่นไหนก็มาเล่นอย่างกูนะมา GG789 อ่างเปามีโปรนะ มีโปรอ่างเปาอยู่นะ ไปครับเพื่อนไปเล่นกันไป ไม่รออะไรกันล่ะ